สวัสดีค่ะ หนิง Karmic Kensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ โดยรวมเกี่ยวกับพลัง อำนาจ หรือทรัพย์สมบัตินะคะ การจัดการที่เก่ง เฉียบคมนะคะ แล้วก็เด่นในเรื่องของการวางแผนชีวิตอีกด้วยนะคะ การงานสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการ ถือตัว การยึดติด การมั่นคงกับสิ่งที่คิด สิ่งที่ทำ การจริงจังนะคะ ถึงเป้าหมายที่ชัดเจน ดึงดูดเรื่องของวัตถุ รสนิยมนะคะ การทำมาหากินที่เก่งนะคะ แล้วก็ดึงดูดเรื่องทรัพย์ เรื่องโชคนะคะ เน้นเรื่องของผลกำไร หรือว่าผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากขึ้น โดยรวมนะคะ ชาวเมษเกี่ยวกับมุมมองไอเดียใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้ง่าย ทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาเรื่องของการงานนะคะ ได้อย่าง เอ่อ เด็ดขาดนะคะ แล้วก็เฉียบพลันทันใจนะคะ ทำให้งานสำเร็จลุล่วงได้ดี บางรายก็เกี่ยวกับสตรีให้โชค คอยสนับสนุนเรื่องงานเรื่องเงินด้วยนะคะ เรื่องของการเงินเป็นช่วงที่ดีนะคะ อาจจะมีข่าวดีที่รอคอย เงินก้อนเงินมรดก เงินเสน่หานะคะ หรือเงินที่ได้จาก เอ่อ ความรู้ความสามารถนะคะ ถือว่าเป็นช่วงน้ำขึ้นให้รีบตัก หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้ง่าย เรื่องของสุขภาพนะคะ ความเครียดเรื่องเงินเงินทองทองก็อาจจะทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ หรือทำให้คิดมากคิดเยอะนะคะ ชาวเมษก็ต้องปล่อยวาง ออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะคะ หลับเยอะๆ พักผ่อนมากๆ คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้ก็มีเกณฑ์พบคู่ที่ถูกใจ คุณก็จะมีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดคนที่น่าสนใจเข้ามา ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ แฟนก็เกรงอกเกรงใจ มีความสุขร่วมกันนะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องของเงิน เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรือการทำงานบางอย่างร่วมกันนะคะ มีความสำเร็จในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ Karmic Kensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ